สวัสดีครับ กลับมาพบกับลุงโจ้ทาง Hobbycatschannel กันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ลุงโจ้ก็มีรถเหล็กสวยๆ จากค่าย Hot Wheels มาให้ชมกันอีกแล้วครับ คันนี้คือ Hot Wheels School Bus หรือรถโรงเรียนตามที่ปรากฏบนการ์ดเลยครับ คันนี้เป็น Unlicensed Car นะครับ ออกแบบโดย Larry Wood ดีไซเนอร์ของ Hot Wheels ตั้งแต่เปิดตัว Casting นี้ในปี 1989 Hot Wheels ก็ทำออกมาเป็นเวอร์ชั่นรถโรงเรียนตามชื่อเลยครับ คือเป็นรถสีเหลืองมีคำว่า School Bus พร้อมแถบสีดำคาดข้างตัวรถ จนถึงปี 1992 Hot Wheels ก็ได้ออก School Bus ออกมาอีกหลายสีหลายเวอร์ชั่น รวมทั้งตัวพิเศษที่ไม่ใช่สีเหลืองลายรถโรงเรียนจนยุติการผลิตไปในปี 2013 ครับ จากที่ได้หาข้อมูลมานะครับ ลุงโจ้คิดว่า Hot Wheels น่าจะ casting School Bus นี้โดยอ้างอิงมาจากรถบัส Ford B Series Generation ที่ 6 รุ่นปี 1980 ถึง 1994 นะครับ คือเป็นรถบัสที่มีกระโปรงหน้ายื่นยาวออกมา และประตูขึ้นลงเนี่ยจะอยู่หลังล้อหน้า ซึ่งเป็นลักษณะของรถโรงเรียน Type C ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะแบ่งรถโรงเรียนออกเป็น 4 Type นะครับ คือ A B C และ D นะครับ Type A กับ B เนี่ยจะเป็นรถขนาดเล็ก ส่วน Type D จะเป็นรถบัสใหญ่ ไม่มีกระโปรงหน้ายื่นยาวออกมา และประตูขึ้นลงเนี่ยจะอยู่หน้าล้อหน้าเหมือนกับรถบัสหรือรถเมล์บ้านเรานั่นเองครับ Hot Wheels School Bus ที่ลุงโจ้นำมาให้ชมคันนี้นะครับ เป็นรถ mainline ในปี 1997 เวอร์ชั่นรถตำรวจนะครับทำภารกิจขนส่งผู้ต้องขัง ดังจะเห็นได้จากสีของตัวรถ และการตกแต่งรวมทั้งยังมีซี่ลูกกรงสีเงิน บริเวณกระจกหน้าต่าง เพื่อป้องกันผู้ต้องขังหลบหนีอยู่ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ รถก็เป็นตัวรถเหล็กนะครับ สีดำเป็นรถบัสที่มีกระโปรงหน้าเนี่ยยื่นยาวออกมานะครับ ทางด้านหน้านะครับ Hot Wheels ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดหรือแต้มสีใดๆมาให้นะครับ แต่ว่าก็ casting ให้เห็นชัดเจนว่าเป็นไฟหน้านะครับ เป็นกระจังหน้านะครับ แล้วก็มีกันชนหน้าสีเทา ซึ่งเป็นส่วนเดียวกับท้องรถอยู่ด้วยนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่ 2 ช่อง ทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังนะครับ ด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีประตูด้านหลังนะครับ แล้วก็มีไฟท้าย แล้วก็ป้ายทะเบียนอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มีกันชนสีเทา เช่นเดียวกับทางด้านหน้านะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ คันนี้มีกระจกมองข้างมาด้วยนะครับ แล้วก็มีประตูหลักทางด้านหน้านะครับ ซึ่งอยู่หลังล้อหน้านะครับ ตัวรถก็ถูกตกแต่งด้วย Tampo นะครับ สีขาวแล้วก็สีทองเป็นแถบนะครับ มีคำว่า Police นะครับ แล้วก็คำว่า City of Hot Wheels นะครับ เป็นโลโก้สัญลักษณ์อยู่ข้างๆนะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ Hot Wheels สีแดงอยู่นะครับ ทางด้าน ล่างก็เขียนว่า Prisoner Transport นะครับ แล้วก็หมายเลข 013 นะครับ ล้อคันนี้เป็นล้อลาย 5 รูนะครับ กระจกคันนี้เป็นกระจกใสนะครับ แล้วก็มีซี่ลูกกรงสีเงินเงินอยู่ด้วยนะครับ ภายในนะครับก็เป็นภายในสีน้ำเงินนะครับ ก็ดูสวยงามดีมากเลยครับ ท้องรถนะครับคันนี้เป็นท้องรถสีเทานะครับ ก็มีรายละเอียด มาให้ครบถ้วนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลุงโจ้ก็ขอจบคลิปการรีวิว Hot Wheels School Bus Police Version ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ